ปัดแล้วบานนี่พวกคักนะตู้เนาะเกือบบุษเจ้าเนาะโอ้ได้การได้การมันนู่นมองเลนมันรูบเราจัดการเองเอานี่แล้วพอได้พอมันโบกเปื้อนนะตู้เออาพอมัเรียบร้อยบ้านี้จานเลยพ่อมันโบกเปื่อย อืมจำนี่โอเคแล้วจำนี่ก็ได้กันเพื่อนคนเท้าคนจระสาดบอนใส่กระไรจะมาจะจะมาจะใส่กระนาก็ใส่ไม่ไปไปเจ้าจะเหลือกันเบิกกันแม่นเอาเขากันทั้งประตูกับปล่อยน้ำใจพี่น้องเนาะทั้งประตูเพคนช่วยทั้งประตูกับมีน้ำใจตอบแทนทั้งประตูเพื่อนเนาะกับมีเต้าเฮาให้ค่าน้ำค่าในเนาะอะไรอะไ้อยู่บ่ แล้วแต่แล้วแต่ใช่หรือจะว่าว่าคนกวรเหื่อเือกวาขักบเคื่อคืกันหากาายตังอันนี้เขาก็แบ่งกันคนคนละแสนหาเด้อตัวเนาะโดยโดยขอบขอขอบใจบ่ตู้เป็นอ่าพอได้พู้ตู้เป็นพี่น้องเลยพะว่าให้เรามาประชุมปูนนี่แหละ่ไดง่ญ่ดอก เนาพี่น้อง่ตขันเนาะพอดีทางประตูเ่นบางเแบบแล้วเป็นทางนี้ก็ได้เตรียมร้อมแซวให้เอาไสา้ล้งเลยได้บาทน,นี่เอ๊บอนี่แหละพี่น้องนขนาด่นเนาะ แล้วจะโจมหัวในล้วต่เทจวดเลยบานครับครับเฮ้ยอ๋อเฮ้ยครับ,อ,บ,อ,บอืมิสิบปดีอยู่หรอกนะตัวเนาะอืมพอหน้ามหากกเตรียมไว้ให้แล้วนี่หน้ามใส่ทางแรงทางกระมัง หร่ากระซ้มเอาพี่น้องมาต่อกันบานนี้พี่น้องไยก็กำลังเตรียมชิลงมือแหละเนาะมีเทแล้วเรียบร้อยแล้วก็แม่นปะไว้มันแห่งบานนี้จังคอยอใส่น้ำใส่ใน <c oughs> เอาก่อนเดินพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเดอ้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิร์ตชูคูสู่คน w o r อยู่ในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องประธานป้องแชนแนลอีกแล้วพี่น้องไงยคือเก่าคือเริ่มเนาะ เพิ่มเติมไม่อีกบาทนี้กำลังสิเตรียมเทพื้นให้มันฉาดสะอา่านก่อนพี่น้องเวลาหยมน้นำหย่ในหรือว่าใส่น้ำใส่ในในี่กะมันจังโบเพื่อนอยู่ในหม่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราถ้าเบิ่งถราสมน้อกันประตูพันสี่บาทจาังใดเนาะ,ะพี่น้องเลยลกมือเลยทั้งนี้ก็ได้ปูนแรงท้งประตูมันจังได้เหง่ไวเนาพอเนาะเทพืชน,นี่ต้องปูนแรงอยู่แล้วเนาะ เตยพื่นนี่ใช่นะมีอยู่บ้านในบ้านนี่ตุเพื่อนภายในมีมีบ่อ่าขอซื้อน้ำเพื่นจักจักจักหน่อยได้บ่นะเอ่าบนออบ่นี่ยออัลวพสสด บ้านไพบ้านกันเนี่ยนี่คอยบริเวณคนบ้านนี่นั่นปุตตูบริเวณคนบ้านนี่ปะเออเจ้าอยู่นกคอยห้วยอ๋อาะนกคอยพี่บอโอ้นาอยู่พี่นาอยู่พี่เออเออทางแว่ฉันบ่ฉันเขาคิดว่าคนดงยักษ์บ่มือคนดูยักษ์ไอ้ชายอยู่บ่พอดบอชอบเดียวนี่ชอบโานเลยอันมีมีเคื่อนไปไหนซะ ก็เป็นเกาะเกาะอยู่เกาะองมันอยู่หอยอยู่นาหมดแต่ว่าเฮ่นั่นพ่ออยู่เนาะเพราะว่าเขาไปแวะซื้ออยู่น้ำพึนน่ะนะเขาก็ได้แต่กับโบพ่อมีแต่วาสีไปไปหาเบื้องอีกเพิ่งหน่อยเนาะมาบาทนี้พี่น้องต่อกันลงมืออลไรทั้งนี้ก็ได้ประตูเรากำลังมาน้ามักน้ามโยเริ่ม พอดตพอตู้เปเอาทรายมากเมื่อกี้นี่ไปยืมเอาอยู่ในบ้านนี่แหละของร่วมรถหนึ่งเนาะตั้งบตูนชื่อมากผบุพเพชมบุันสอบหนึ่งจะมีแต่ว่าเดี๋ยวเฮทรายมาเดี๋ยวเขา,สาเสียไปขึ้นตู้เด้อบอกเป็นนะบอกอกแล้วโอเคเอาเอามารถหนึ่งเดี๋ยวเขาเสียไปขึ้นดอกเพราะว่าเขาเชาื่อขอชื่อเป็นกับขายบุปเป็นเพราะว่าเป็นของร่วมที่นาที่นอก อ่าโบตี่เพิ่นอันนี้ก็ได้เนาะที่แรกบบตุนคิดว่าจะบบไส่สไลายฮะนะนี่แต่ว่าเดย๋ยเพิ่นละปันมาเพิ่น่ะเลยบบตุนสีอ่าไส่เนะาะลงมือเลยตั้งนี้ก็ได้พอดีเลยจำ,ำละจำละอันไสองกระสอบตอบูนสอบหนึ่ง ทางประตูแล้วอมอสายผสมอยู่นี่ผสมปูนได้สอบหนึ่งแปดชิบห่บ 1, 8, 15, บาพันวัสดุปูนแรงนี่นอ,อืมจีแพงอยู่ได้พี่นองไยทั้งพีก็ไดแมวและบางบ่งบางบอนกับเหมือนชิวัดเก้าสิบปูนนะบ,บ่ ค่าช่อง่อยเลยโนยค่าตลาพ่อยก็เลยจัปานเนี่ยนาะอันนี้ก็เป็นอันนี้เรียบปิดไปก่อนเด้ออะสบายดีเด้สจอยเด้อสบายดีสะจอยมาซอยน้ำบ้าน ได้อยู่บ่อสอดจอยเคยเห็ดอยู่บ่ฮะเคยอยู่โอ้เป็นเห็ดงานก่อสร้างมาก่อนบ่บ่นะบ่บ่คือจังว่าได้อยู่สันนะเคลียร์ไปนี่แล้วบ่ <laughs> ตทีเออเอ๊ะให้เพื่อนเจ็ดสอดจอยพอดีทั้งประตูหาประตูเพื่อนเลยเนาะหาเราให้เห็ดนี่แหละอืมได้วใครเพิ่นปาดไปปาดคือสิพอดีอยู่ดอก เป็นอะไรในมือเชา้านี่คือว่ามีอันเพิ่นมาแจ้งข่าวดีสัญบอดยเออทั้งไพล่น่ะแม่บุญอืมทั้งแม่บุญบุญบุญใดน่ะชาวบุญนี่บอชาวบุญใดชาวบุญบ้านเท่านี้คนจีจอยสูงโอ้ชาวบุญชาวบุญมานั่นบ่ชาวบุญมาบ้านเท่านั่นบ่ เพลินเพลินแจ้งข้าวดีหลายยางอยู่เกี่ยวกับอันอันใดน่ะชาดจอยอันหนามาะพี่เนี่ยเออเออมีทรายมีปูนปูนตัวหนึ่งแล้วก็คาซางอ้มางมือเดียวซียางด้วยปัวหนึผู้เดียวอีกแสดงว่าผู้ใหญ่ทั้งอชาวบุญ นี่เพิ่นเพิ่นมาซอยชมทบน้ำค่าเฮไทรปูนตัวหนึ่งค่าช้างอ๋อเป็นทั้งสบุญเพิ่นรับในส่วนนี้โอ้ยคาสาทุแล้วเนาะอ่าเพิ่นได้สดได้ซอยเนาะเนาะซอยกันซอยกันพี่น้องไอ้คนนี้คนน้อยเอ้าก็ดีใจน้ำทั้งหมดตุนก็ได้เนาะก็พอดีมาเห็ดให้มันแล้วในส่วนนี้ก่อนมันจังโมเปื้อนเนาะจอย เพราะว่าเขาเทพืท้นเทือยางแล้วเราเม็นโอเคละไว้ยี่ยเมาหยุ่มน้ำหรือว่าไว้เฮ็ดงันเฮ็ดนี่กับมันมันมันสบายฮะน่ะเสร็จเนี่ยมันคักๆก่อนเนาะนี่กินข้าวแล้วป้อมมันนี่ได้ยังกินมันนี่นะน้ำเขิมปนปลาปนปลาปลาลุกคักเท่านั้นแหละเอาเอาก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเไงเนาะี่ยเซ็ป มาสู่กันกินเป็นอะไรตุเป็นอะไรเกาะบอกพอดี่อยู่จะปูนเองานบ๊อบไปเออเอออ่าไปเลยอืมไปไปปูนอยู่โงานเป็นเป็นเป็นลานบ่อนี่โมเมนต์บ่เออในวันลานนะ <coughs> ừ Nhá, khoai... cái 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 này, <laughs> <không> phải chép <laughs> một cái năm nữa thế con rồi một năm trời ơi นี่ผสมปูนกับทรายให้มันเข่ากันก่อนเนอะนค่อยเอาแห่ลงโอ้ประตูนี่เคื่เป็ดงานก่อสร้างมาก่กรมาจากักอันนี่บอ,<า>อกะกรมะกรันเอจอจังพรอนแล้วฉันนี่ตอนที่พูดเก็บเป็นกวาดอีกเก็บลาบไปทั่วไปมือจัน บ่อโครงการโครเตียงโครงการหารยเตียงโครงรหาเตียงอยู่ไมีอ้อบลาอืมอัเป็กำกขาที่เป็ช่างนี่อยู่นาเล้โวคักแล้วฉั่นนี้เคยเป็นช่างในกะลีแหละไปช่างเป็นกำกัเขาโดยหอยจ้างหมูพิษคนตัวเฮาก็ได้เนาะเฮ็ดในร้านนี้นกับเออที่หตกาอนยืจัน่อย

โอ้เร kind of ื่องประชงปงสมบูรณ <izer> ์นี่แน่นอนแหละเนาะด้วยโมเมนต์มู่แล้วติตุกชงกชงทุบเบุเต้าเอะชอเทียาลรเขเนื้อกันด้วยชอมเป็นเนื้อกันมัดัแต่ว่ากวาดชาแต่เขาเอาเขาปนชาเ่อทวงเขาได้น้ำมักก่อนเนาะเอาน้ำมักก่อนน้ำมักก่อนก็ได้ ให้มันเข่าเนื้อเ่าเค็มก่อนเดี๋ยวจคกอยเอาโนงบ่มาไห้มันไนกวอืมบลอกทุ่าวยบโอ้ยป้าบ่ได้บ่ตุกกระปาอีกอาไะกวาในแหะปะแวแล้วเกกวาปลารปลาเมียป่ราดีกว่าวาทำให้ป ห chapel, ืดป <laughs> <c oughs> ้ายานี่ป้าเมียดีกว่าเออเขาว่าเขาว่าเรื่ไม่กล้าคุยกาเลยเฮ้ยเจ้าก็ได้ติดคักติดแน่เนาะแล้วแล้วเพื่อเขาป้ากินเหล้าเลยกินเหล้าเลยเราบอกป้าเหล้าเขาว่าป้าเหล้าป้ามียดีกว่าเขาว่าเราลองพยายามสักทีได้อือนี่ครั้งนั้นี่ป้ายาไปสไยแล้วป้านนั่นได้บ่เด็ดนี่เออแล้ปอาอถูกอือเราไปไปซื้อยาดิโอว่ากัยาได้เออใช้โมดีเลยขโมได้สูบยาเห็นได้ อ้าตกเดียววักกันแล้วเราเยวนได้้วเออเราเดียวให้ยอเียวน่งวอยังเติมอีกชอกเอกแล้วเบนแล้วพอจะมาาพ่อให้พ่อไปองนี่ี่เขาตัวยังให้ผลพรลงม่เออกก็ว่าเขายังให้มันเมาอนยังให้พรน้ำมิชาอเอาให้มันเมันนี้มันก็ว่าชิเมาลเมื่อคืนวันนี้นะด้วย ไ่ได้พอจ้าใหญ่พอนชาวพ่นคอยพรระวงเฉื่อ้เอยบ่เคยพระวงเื่อยป่ะตุงพอนเขาล็อกบ่พอนยเวลาคือใจพรอยู่บ่ไอวะพอนได้ยุหรือพออืมเดอพอาได้วะสุดยอดเลยจะว่ได้พอนเี่ยเายันไดเมียลูาคำว่าพอ พอนเกี่ยวไปเกี่ยวมาเลยคุบมาเลยนะบอคบแล้วเอาเมาเราพอนเขาเยียบมือยิเกาเล้ยวเขาเรื่องสิกันเอาไปเา่านวาฉันเถาะานเอาเอาใช้เงินค้ำหมอเบาลไปหนึงบอกว่าจจับขอจับไปใเชียงสิับเอาใช้เงินชูมือเป็นนะดนบเงินชูมืออหาเงินง่ายชูมือแมนแมนแมนท่นี้เราก็ไปช่อบหเพื่อนนน ขับอกมาไล่กัจดจตบ่ได้มปละดแล้วละดล้วล่ะเนาะ้านี้กำลังมาไว้พี่น้องมาไว้เดี๋ยวจังหน่อยกับคนละาเฮงบานี้พอดีนะยเนาะโอเคเลยเนาะ มันบ่กว้างบ่ใหญ่พอดีหม่องที่อาบที่อาบเนาะมันสิได้พุละแล้วจังค่อยเฮ็ดเพราะงไดลงไปเพิ่นละเพราะว่าอยู่นี่ก็ดักแลนแฮะมานี่เพราะว่ามีลักคงลักคัวอนาคตเนาะเฮ็ดัวเฮ็ดแคก็งวางไว้อยู่พี่น้องว่าบ่ตนสิเทให้สุดเลยมันขุดลัวมันสิยากแต่ว่าสิเทให้สุดแลนเนะก็ได้จงวางไว้นนึง ทางฟังทางนั้นก็นคือกันทางนั้นก็ได้จงไว้หันหน่อยนึงบ่ฮอดยาวไปพุ่นละพุ่นละสุดปุ๊บอ้อาวรอให้ประตูเุ้นมักซ้อน,นจั่งหน่อยนึงเนาะเอาแหล่ลงแล้วค่อยคนคนใช้กันบานนี่แต่ว่าเฮน้อยนะนี่เทพื้นนี่จกเปลือกนาะตัวเนาะ อ่าเพราะว่ามันเหพพ่มัเมนเห่มันก้อนน้อยนะ,ออะเออโอ้ยภาพชันในนึงขอโทษได้ๆพี่น้องเนาบานอ่อ,อนน้อยๆใช้รถบานี้กรรมกรเก้าอยู่เพิ่นเป็นเลยหรอก กมกรเก่าอยู่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างเด้เนาะอืมแล้วก็บ่ได้ว่าเอาแบบนาปานใด๋ดอกพี่น้องเอาพอดีงามนี่แหละเนาะบ่นาแล้วก็บ่วางพอดีพอดีอืมเฮ็ดมันนี่แหละให้มันคักแหน่อยนึงอืม ปาดแล้วปาดแล้วบาเนี่ยพวคักน้าตูเนาะเกือบุตรเจ้าเนาะโอ้โอ้ได้กันได้กันอืมตอนนี้นี่รดคำเตยพื้นเนาะได้ปาดได้อย่างได้กันพูดีละพี่น้องอา่าถ่ายเป็นแหง เอากรคักเลือตู้เด้อมองอไลยมันโกดมันลุกก็ะเม่นน้ำเจ้าแล้วบาทเลยใครดอกพ่นตู้เพิ่นเป็นช่างอยู่พี่น้องอ่าเคยเห็ดอยู่เนาะนี่มองไลยมันนูน่นมองไลยมันลุกแล้วจัดการเองแหงไว้อยู่หรอกเพราะว่ามันเป็นปูนแรง ะโอเคบาดนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่านี่แต่ว่าถาปาดอีกบาทหนึ่งก็แม่นมันมั่งบุตุรอให้มั่งก่อนเนาะอันนี้ฮะกระปุ๊บตุเราปัดพี่น้องอืมคักบาดนี้บ้าให้คนรวยเลยแล้วล้วอ่าได้การได้การนเนาะลอยพี่น้องอา่ามันจังจะได้โบเปื่อนโบเป๊ะเนาะมองอ่า ดอ,อ,อ,อาำนี้ก็โอเคแล้วนี่กดีแล้วเนาะพอดีงามพอดีงามํำนี้ก็ได้พอดีว่าผัวมันเอานี่ละพอได้พรมันบเปื้อนนาตู้ออพอเรียบร้อยบานี้จานเลยเพอมันบเปื้อน,น <laughs> อืมจำนี้โอเคแล้วจำนี้ก็ได้กันเปือเอเป้อนอ่ากันเปื้อนอันนี้เชื่ออได้อยู่หรอกงามลอ้อลลอแต่โบนยากลอกมีแต่ว่าทาั้งเจ้าบุญมาบ้านเฮาว่า มีแห่มีใส้ปูนถ้าว่าอยาก,กนั่นก็นเป็นปูนมาอีกก็ได้พี่น้องนเนาะเก็ดแตง่งเป็นขอบไปก็โอ้ยงามอืมเนาะมีแต่ว่ามันหแห้งเราไปตุ้นก็นอ่าชี้ให้ค่าเครือกแห้งทั้งปุะนตู้ปิ่นก่อนเนาะโอเคบาทนี่็ เรียบร้อยเนาะตัวเนาะอ๋อเรียบร้อยเออมีแต่ว่าแบบมันหมั่งมันมันหมั่งหนึ่งเนี่ยมันมันมาปัดอีกบ่อที่วันนี้เลยมาปัดให้แห้งเลยเนาะปอยแห้งเลยปล่อยเลยแล้วเลยโอเคโอเคสั่นพี่น้องมันบ่คือเฮาโบกกเแล้วเนี่ปัดเรียปัดจะได้หรือว่าพอแล้วจะดีกับ่พอแล้วจะดีเนาะพอแล้วโอเคเราจะให้เราจะให้แล้วก็เปนรามแบบลางออกเลยแฮ้งเลยดีแล้วดีแล้วเนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเดี๋ยวจังค่อยทาบ ถ้าปูนเฮใช่มาได้หลังจากถังก้อยกำเนิดเกิดไม่กันได้คือกันพอทำนี่โอเคแล้วล่ะการวิชอกานเลือดรากออกมาแลแหลกก็ได้ออเตรเลก็ได้แล้แต่เกษนันมันบ่พอับ่พอหินยี่พุ่นชายยี่ปุ่นชยี่พุ่นเดี๋ยวรอกอนฉนอนี้ยางไปจนิตายแล้วนี่จะบอตายจอตายมันก็เรื่อกรนเนงจะบอตายนวอยู่รอไปอยู่รออยู่ เอาเาเอ่เอาใจเอาลูกรอสอยลูกสอยห้านซอยห้านเออนั่นนั่นซอ้านกินอะไรเจ้าปลหาก็ได้านคนเฮาคนจะสาบันไปก็ไไกลจะมาจะเจหมาจ้กันมาก็ใสไม่ไปไปเจ้าจเลือกการเบิกกนเออเอาเขากะทั้งประตูกับประน้ำใจพี่น้องเนาะทั้งประตูเป็นชอย ตั้งประตูก็มีน้ำใจตอบแทนทางประตูเพิ่นเนาะอ่าก็มีตัวเขาให้การน้ำการในเนาะเขาไดลเขาได้อยู่บ่แล้วแต่แล้วแต่ใช่หรือว่าว่าวแวะคนพาชื่วเหลือมีการวอลกันบูคือการหาการใช้ตังอันนี้เขากัแบ่งกันคนคนละแสนห่าได้ตัวเนาะโดยโดยขอบขอบใจประตูเพื่อนเนาะ อ่าพได้ปตูบนพี่นนองเลยเพราะว่าให้เรามาชุมปูนนี่แหละก็เลยใหญ่ดอกเอก็น้เดียวนึงพาจะสั่งพ่าช่งก็่่งแต่พะเพิ่มลักษอะแล้วพอเขาเขามาแก้ไขก็คนเอ๊แต่ที่ว่าก็ยังม่ากบพาะช่างเพระแก้ไขแล้วแล้แล้วเหมืนบ่มีคับประกันเอาขอบุกขอบใจ้อยู่ดีไม่แหงไปานนี้พี่น้องเลยก็เรียบเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ไม่ว่า ดอให้มันแห่งก่อนแล้วก็จังอ่าค่อยใช้งานมันเนาะเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆทางอ่าพ่อกับแม่เพิ่นเนาะอ่าทีนี้ละเงินส่วนที่เหลือซื้ออ่าบ่แม่นเจาะน้ําเจาะในนี่กเทพื้นหนําเลยเนาะีแต่ขอบคุณขอบคุณอ่าพ่อกับแม่พ่อลาลาบอนพร้อมกับแม่พุ ชาวบานเนาะน้ำสูตรขวัญเพ็ดพี่น้องอ้ขอบคุณขอบคุณพ่อกับแม่ได้ลายที่ให้ทางมาตุนเป็นสะพานบุญให้เนาะก่นอนพ่อกับแม่อยู่ดีมีเฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำลำได้รวยตลอดปีและตลอดไปเนาะบริษัทธุรกิจการงานยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในนาทีการงานจะถูกเนาะเอาขอบคุณขอบคุณไดลายพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัตจุกู่ชุกน ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปจนจบโดยโปรแกรมโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้บบทุนลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปบ้านนี้